สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะวันนี้เดินพาคุณผู้ชมมาดูอาชีพหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการเพาะต้นทับทิมขาย พูดถึงต้นทับทิมเนี่ยคนจีนถือว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นไม้มงคล แล้วก็ใช้ทั้งต้นทั้งผลเนี่ยนะคะในพิธีกรรมอย่างเช่น ในงานแต่งงานหรือพิธีไหว้เจ้าอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็มีหลายชนิดมากมีหลายพันธุ์มากเลยสำหรับพันธุ์ที่อยู่ใกล้ๆดิฉันเนี่ยนะคะ มาจากไต้หวันเรียกว่าตาบูตินะคะ ก็เป็น ชนิดที่ว่าใบถี่มากเลยทีเดียวนะคะแล้วสวยงามเขาเพาะกันเป็นอาชีพเราไปดูกันสิคะว่าทำกันยังไงบ้างปลูกยากหรือเปล่าแล้วทำรายได้ได้เท่าไหร่ค่ะ
ทับทิมเป็นไม้ยืนต้นที่มีลักษณะเป็นพุ่ม ขยายพันธุ์ได้ทั้งการตอน ทาบกิ่ง ติดตา ปักชำ และเมล็ด แต่ถ้าต้องการจะขยายพันธุ์ได้คราวละมากๆนะคะ และใช้เวลารวดเร็วก็ต้องขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดละค่ะ
มีเวลาเพาะเมล็ดนี่เราก็เพาะทั้งเนื้อ มันก็เวลาลูกออกมาเนี่ย มันจะมีเนื้อเยอะ ดีกว่าอย่างที่ว่าเราไปกินก่อนเราค่อยมาเพาะแบบนี้เพาะได้ แต่เวลาต้นใหม่ที่ขึ้นมาออกลูกเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยมีเนื้อมันจะมีแต่เม็ด
ถ้าต้องการให้ทับทิมมีผลผลิตจำนวนมาก ต้องคอยตัดยอดตัดกิ่งอยู่เสมอ และนอกจากจะเพิ่มผลผลิตแล้ว ยังสามารถช่วยลดและป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคได้อีกด้วย เพราะพุ่มที่หนาทึบของทับทิมจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคได้เป็นอย่างดี
ฉีดยาเหรอฉีดยาก็อาทิตย์ละครั้ง รดน้ำก็วันละ1 ครั้งช่วงเช้า แล้วก็เวลารดน้ำนี่เราก็จะคอยดูแลต้นไปด้วย ว่าต้นนี้งามไหม มีหนอนหรือเปล่ามีเพลี้ยไหม ถ้ามีนี่เราก็จะแยกออกแล้วก็จะฉีดยาให้ เพิ่มจากที่อาทิตย์ละครั้งไป
ทับทิมที่สามารถให้ผลผลิตได้นั้นเนี่ยนะคะ ก็จะมีอายุตั้งแต่ 1 ปีขึ้นไปแล้วค่ะ และสำหรับการขายนั้นถ้าต้นเล็กเนี่ยขายต้นละ 30 บาท หรือถ้าหากว่ามีอายุ 6 เดือนนะคะ ขายต้นละ 80 บาท แล้วก็ถ้ามีอายุ 8 เดือนขึ้นไปก็จะขายต้นละ 100 บาท และสำหรับต้นที่อายุ 1 ปีนะคะ จะขายถึงต้นละ 200 บาทค่ะ อาชีพการปลูกทับทิมนะคะ สำหรับที่สวนแห่งนี้เนี่ยเขาจะมีการลงทุนประมาณเดือนละ 3,000 ถึง 4,000 บาทเท่านั้น และกำไรนั้นถ้าหากว่าคิดเป็นเดือนก็จะตกประมาณเดือนละ 5,000 ถึง 6,000 บาทละค่ะ